สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน วันนี้เรามาเที่ยวสวนสัตว์เขาเขียวจ้า แม่ถ่าย ไม่ถ่ายจ้า สวนสัตว์เขาเขียว คนละ 200 นะทุกคน ค่าเข้า ผู้ใหญ่ ถ้าอายุ 60 น่าจะเข้าฟรี โอ้ย แดดคือแรงแท้พี่น้อง พี่น้องป้องปาย โอ้ย โอ้ ขึ้นมาข้างใน แดดแบบสุดยอดเลยทุกคน โอ้โห เสียงนก เสียงหนู อะไรคะ อุ้ย น้องลิง น้องลิง เขามีโชว์สัตว์ ว่ามีโชว์พวก เอ้า ทำไมอะ ทำไม ทำไมเหรอ นี่ทุกคน ดูเลยทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างใน คนเยอะ นก สวนสัตว์เขาเขียว โอ้ ดู ซื้อของเซเว่นก่อนนะคะ คนเยอะนะทุกคน โอ้โหเช่าแบบนี้ก็ได้ต่อคนเนาะ ดู อุ้มลูกจนหลังโก่ง
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์อะไรพันอะไร
พัฒนาทรัพยากร
หึ
พัฒนาทรัพยากร
อันนี้ใช่ปะ
อนุรักษ์และ
อนุรักษ์พัฒนา
พัฒนาทรัพยากร ถ้านั่งหันหลังก็ถือว่าดี
เนาะ
ถ้าหันเรา
เรานั่งหันหลังได้ปะ
ไม่ได้
ให้
เขาควรจะดีไม่รู้อะ
ไม่ใช่ก็
เราก็นั่งหันหลัง
เออ
ถ้าพี่เกมนั่งข้าง
ใช่ใช่
แต่เขาจะเช่าเป็นคันใหญ่อะ
เหรอ
จะได้หันหน้าครบ หกแบบว่าหกที่
แบบนี้นะ
แบบหกที่นั่ง มันก็จะเป็นหันหน้าสองคนแล้วก็หันหลังสอง
เขาเขียว เขาเขียวค่ะ เรายังไม่ได้เข้าไปข้างในนะทุกคน จะมาเช่ารถกอล์ฟ โอ้นู่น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  นั่นนะดูสิทุกคน นั่นน่ะ เห็นไหมทุกคน โอ้โห โอ้โห ดูดิ น่ารักอ่ะ ดูดู เออโชว์ใหญ่เลย อ๋อ นั่นบ้านเขา
ตรงนู้นก็มี
ฮะ
ตรงนู้นก็มี
ตรงไหน
นู้นสีน้ำตาล
อันนี้เขาไม่ได้ผูกใช่ป่ะ
ฮะ
เนี่ย ดูดิทุกคน เออดู
สูก็มา
มีตั้งหลายตัวเนาะดูดิ
มันไปเกาะชะนี
เออโอ้เนี่ยเกาะชะนี
ป้ายนี่เกาะชะนี
อ๋อ
ก็จะมีแต่ชะนี
ตัวนี้เล่นเก่งอ่ะ ชลีนเห็นป่ะ เออ โอ้โห เออ เออ อุ๊ยตัวสีดำนี่เล่นเก่งเนาะ สีดำนี่เล่นเก่งมาก ดูดิ น่ารักอ่ะ เออ น่ารักจังเล
ส่วนใหญ่สวนสัตว์อื่นมันต้องร้องไห้ดังๆ
ย มากเลย น่ารักอ่ะเออ
มันก็ยิ่งมีคนดูมันยิ่งโชว์ใหญ่เลย
ดูเนาะ ยิ่งทำ
ไปดูตรงนู้นเหรอ กรงนี้ก็อ้วน
อื
เพราะว่ามันไม่ค่อยออกกำลังกาย
เนี่ยสีขาวนี่สีเทา สีเทา นี่สีดำ
โอ้ย ไอตัวนั้นโหนสามทีกินกล้วยอีกแล้ว
หืม
ตัวอ้วนเนี่ย โหนสามทีกินกล้วย
โหนใหญ่เลย โหนใหญ่เลย เอ้ยยะเอ้ยออกกำลังกายแล้วตูดใหญ่ด้วยนะ
โอ้มันมีหลายพันธุ์ไง
ใช่ไหม อันนี้
มีชะนีแก้มขาว เชื่อไหมชะนีมือขาว
ชอบตัวนั้นน่ะ
ชะนีมงกุฎ
ตัวนั้นเต้นเก่ง ห้ามอ่ะโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย น่ารักจังเลย
อันนี้ชะนีแก้มขาว
อืม นู่นนู่น
แก้มขาว เห็นแก้มเขา ขาวขาว ขาวโบ๊ะโบ๊ะ อืมชะนีแก้มขาว กินหญ้า
<laughs> อ้ำ โอ้ อ้ำ พี่เขาก็ถ่ายรูปใหญ่เลย
จะมีให้เป็นเวลา
เออ ดูสิ ทะเลชะนีแก้มขาว อืม อืม
ผักออร์แกนิก คุณยายนุ่นนกอะไร คุณยายนุ่นนกอะไร
นก ไม่รู้
Se parece.